สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพค่ะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บและการดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์ จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่าน่าจะถูกใจนะคะสาวๆหนุ่มๆที่ดูแลสุขภาพและความงามโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้แล้วก็กำลังงงและสับสนกับการว่าฉันจะไปฉีดอะไรดีเห็นเขาว่าฉีดอันนั้นแล้วดีที่สุดเลยตอนนี้ฉีดอันนี้แล้วดีที่สุดเลยนะคะก็จะเริ่มงงว่าเนื่องจากว่าแต่ละที่แต่ละคลินิกก็จะมีการนำเสนอชื่อแล้วก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษแปลกๆด้วยก็เอ๊ะตกลงนั้นมันคืออะไรยังไงแล้วมันดีไหมฉีดแล้วเพื่อหวังผลอะไรเพราะว่าเราแต่ละคนก็มีปัญหาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาขอความรู้จากคุณหมอกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเจ้าตัวล่าสุดที่เขาฉีดกันเนี่ยฮิตกันเนี่ยแบบดารานู่นนี่นั่นเขาใช้กันแล้วว่าหูสวยหน้าเด้งอะไรดีไปหมดเนี่ยมันคืออะไรฉีดเพื่ออะไรทำงานยังไงเป็นความรู้ให้เราได้อัปเดตกันแล้วก็จะได้เหมือนกับสามารถรู้เท่าทันข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีพัฒนาไปพร้อมๆกันแล้วก็จะได้เลือกถูกค่ะอันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าหรือว่าไม่เหมาะกับเรานั่นเองนะคะวันนี้เราคงได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณความงามและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะขอต้อนรับค่ะแพทย์หญิงนฤชล เทียนศิวกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ได้มาขอความรู้จากคุณหมอค่ะคุณหมอคะเรื่องของการฉีดค่ะฉีดผิวโอ้โหเทรนด์ตอนนี้มาแบบแรงสุดๆจริงๆค่ะเรียกว่า สมัยก่อนเนี่ยจะแบบ ฉีดเขาจะว่าฉีดก็จะมีแบบบ้างแต่ว่าไม่ค่อยจะมากขนาดนี้คุณหมอเหมือนตอนนี้เรื่องอายุเล็กๆเหมือนอายุเด็กๆค่ะจะเริ่มฉีดกันแต่ก่อนเราจะฉีดอะอายุเยอะมีริ้วรอยฉีดโบท็อกซ์ใช่ไหมคะคุณหมอเริ่มย้อยก็จะไปฟิลเลอร์มีรอยยับเยอะก็จะไปฟิลเลอร์อะไรพวกนี้ค่ะแต่ปัจจุบันนี้เหมือนแบบเด็กๆน้องๆค่ะเขาแชร์กันแบบฉันจะไปฉีดอันนี้ฉันจะไปฉีดอันนั้นฉันจะไปฉีดอันนู้นตอนนี้เรื่องของความฉีดเนี่ยมันถึงไหนแล้วคะคุณหมอคะ
เรื่องของความฉีดมันไปไกลถึงระดับที่เหมือนบอกคุณหมอค่ะ ให้ทิ้งอะไรเก่าๆให้หมด และมาเริ่มใหม่ว่าการฉีดเพื่อที่จะเป็นอาหารผิวมันเชยมาก
อ๋อแต่ก่อนเราฉีดเพื่อเป็นอาหารผิว
แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ย การที่เป็นนาโนเซลล์เป็นรูป particle เล็กๆเพื่อจะเข้าเซลล์ผิวได้ง่ายก็เชยมาก
โอ้โหขนาดนาโนเนี่ยนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ เพราะตอนเนี้ยมันอยู่ในรูปของ Exosome
Exosome
นอกจากจะเล็กแล้วมันยังมีรูปร่างที่สามารถซึมเข้าเซลล์ผิวเราได้อย่างเต็มที่ 100%ด้วยซ้ำ
Exosome นี่คือชื่อตอนที่เราคุยกันในวันนี้เพราะว่าจะบอกจริงๆเลยว่าคำนี้ประโยคนี้เนี่ยเหมือนเรา ได้ยินเริ่มได้ยินแหละมันเทรนด์ที่กำลังมาสำหรับใครที่กำลังแบบว่าอยากจะแบบหรือว่าติดตามเรื่องวงการความสวยความงามและผิวพรรณจะรู้เลยว่าอุ๊ยคำนี้กำลังมาสุดๆเลยวันนี้คุณหมอจะมาให้ความรู้เรา Exosome คืออะไรคะคุณหมอ
คือ Exosome เนี่ยอยากให้นึกถึงสภาพของ ลักษณะของคล้ายๆ vesicle มันจะเรียกไงครับมันเหมือนกับเป็น
ค่ะ เป็นถุงกระเป๋ออะไรสักอย่าง
ถุงกระเป๋อ vesicle ทางแพทย์คือคำว่าถุงกระเป๋อโดย
<chuckles>
nature เนี่ยเราก็ได้รู้ว่าคือมนุษย์น่ะรู้แล้วว่าไอตัวสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยที่เราว่ากันว่ามันไปทำให้เกิดความอ่อนเยาว์แก้ไขปัญหาโรคทุกโรคเราเนี่ยทำไมมันมีอะไรอยู่แต่ก่อนเนี่ยในตัวสเต็มเซลล์เราอาจจะมี exosome
อ
คือเวลาที่
ื ม
exosome จะเป็นคล้ายๆกระเป๋อตัวนี้ที่สเต็มเซลล์ปล่อยออกไปเพื่อที่จะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ผิวหรือไม่การเปลี่ยนแปลงทำให้เกิด
อืม
younger ขึ้นหรือมีการ remoderate หรือมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่เหมือนไปรักษาโรคไปแก้ไขความเสื่อมทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเราไม่รู้เราก็คิดว่าเอาสเต็มเซลล์เข้าไปเพื่อแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าสเต็มเซลล์จริงๆแล้วกลไกของมันไปซ่อมแซมยังไงแล้วพอเรารู้ลึกไปอ้าวไอตัวสเต็มเซลล์ก็คือ
อืม
live stem cell คือมันเหมือนโรงงานแต่เราน่ะไม่ได้ต้องการโรงงาน
อืม อืม
เราต้องการสิ่งที่โรงงานผลิตออกมาเช่นเอาง่ายๆสมมุติคุณหมอต้องการวิตามินซี
ค่ะ
เอานี้แต่เราจะไม่พูดถึงในเม็ดเนาะเราพูดถึงว่าถ้าเราอยากกินวิตามินซีที่มาจากส้ม
ค่ะ
เราก็ต้องกินส้มแต่เราจะไม่สามารถสกัดวิตซีที่เป็นส้มได้ฉะนั้นเนี่ยสมมติคุณหมอต้องการวิตามินซี100 100 100 หน่วยคุณหมอก็ไม่รู้หรอกอ่ะกินส้ม
ค่ะ ค่ะ ไปเท่าไรถึงจะได้
กี่ลูกก็ไม่รู้แล้วไอ้100หน่วยมันได้จริงป่ะก็คือกะกะเอาแต่ตอนนี้
ค่ะ
เรารู้ว่าเราอะไม่ได้ต้องการส้มแต่เราต้องการวิตซีในส้ม100หน่วย
อืม อืม
เราไม่จำเป็นจะต้องไปกินส้มเป็นโลแต่เรา
ไม่ต้องไปนั่งกินเปลือกใยอะไรเม็ดอะไรของมันอืม
ใช่แต่เราสามารถฉันต้องการลอยใช่ไหมฉันเอามันมาลอยเพราะว่าเราสามารถสกัดจากส้มได้
อืม
ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เวลาที่เราจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะรักษาเซลล์ผิวรูปแบบของการเข้าเช่นคุณหมออยากกินวิตามินซี100จากส้มคุณหมอรู้ไหมว่าไอ้100คุณหมอกินเข้าไปคุณหมอได้100เต็มๆไหมคุณหมอไม่มีทางรู้เพราะร่างกายเราสามารถที่จะรับมันได้จากรูปแบบอะไรล่ะ
อืม
1ข้อ2ก็คือเหมือนแต่ก่อนเนี่ยไอตัวสเต็มเซลล์เนี่ยเขาอะผลิต Exosome มา ใน Exosome มันมีพวก
ค่ะ
growth factor อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
โดยปกติแต่ก่อนเนี่ยเราใช้วิธี growth factor ผลิตจาก something ออกมาอยู่ในรูปอะไรไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็ผลักเข้าไปที่ผิวด้วยวิธีต่างๆแต่อย่าลืมรูปแบบของมันก็สำคัญแต่ว่าสเต็มเซลล์มันฉลาดมันทำไอตัว
อืม
vesicle หรือกระเป๋อนี้มาซึ่งข้างนอกจะมีลักษณะของ membrane หรือว่ามีพยาธิสภาพ
ค่ะ เยื่อหุ้มอือฮึ
ที่มัน match กับเซลล์ของผิวเราเวลามันเข้าเนี่ยอ้าวมัน
อืม
match กันมันเข้าปรื๊ด
อืม
เหมือนกับว่า รอบข้างนอกจะต้องเป็น lipid
อืม
ไอ้นี่ก็เป็น lipid membrane อาจจอยกันก็จอยกันไปแต่ถ้าเป็น growth factor เข้าหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เพราะหนึ่งคือรูปแบบมันไม่สามารถที่จะ
อ
ทำให้เซลล์ผิวเรารับได้หนึ่งข้อ
ืม
2 ก็คือ ถ้าเป็น growth factor ทั่วไปมันใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าไอตัว exosome เนี่ยเขาได้คิดแล้วว่าใน growth factor ของเขาอะไอตัว exo มันเองนะ
ค่ะ
มันเล็กกว่าเซลล์ทั่วไปเศษ1ส่วนพันเท่าละ และในตัว
อืม
exosome นอกจากมีอาหารผิว คือ growth factor เป็น basic ที่สเต็มเซลล์สร้าง ยังมีเพปไทด์หรือสารชีวโมเลกุลเป็นพันๆชนิด
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเราเชื่อว่าพวกนี้มันแค่ไปสร้างเซลล์ผิว มันไปกระตุ้นให้เป็นอาหารผิว no exosome นอกจากจะเป็นอาหารผิวแล้วมันยังเหมือนนกหวีดคือสัญญาณ คือตัวมันเองจะมีสัญญาณที่ไปบอกว่าเซลล์ทุกตัวที่แก่ช้า เซลล์ทุกตัวที่มันไม่ทำงาน เรามาทำงานเรียบเรียงกันเถอะ มันเหมือนกับไปสั่งให้เขาอ่ะตัวนี้ทำอย่างนี้ตัวนี้คือไปทำให้เซลล์ตื่น
อื ม อืม
ไม่ใช่แค่เป็นแค่อาหารผิว ฉะนั้นมันไม่ได้แค่เป็นสิ่งที่เป็นอาหารให้ผิว แต่มันไปจัดกระบวนการเรียบเรียงเซลล์ผิวเหมือนนกหวีดเป่าอ่ะเรียงตรงนี้ตรงนี้ให้เซลล์ผิวทุกอย่างที่อยู่แถวนั้นอะกลับไปทำงานเหมือนเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งเสริมสร้าง ทั้งป้องกัน และไปจัดกระบวนการผิว
อืม
มันไม่ใช่แค่มันมีแค่ growth factor ไปเติมผิวอย่างเดียว แต่มันอ่ะอยู่ไปเรียงคิวใหม่ให้เรียบร้อย กลับไปสู่สภาพเดิม
ค่ะอืม
ฉะนั้นตัว X แล้วตัวมันเองอ่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าเซลล์ผิวได้ 100%เพราะว่าหนึ่งก็คือมันดีกว่านาโนเซลล์
อืม
แล้วมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่สเต็มเซลล์สร้างมาแล้วว่า you เหมาะกับการที่เซลล์จะรับเข้าใจไหมคะไม่ใช่เราคิดไปเองว่าจะเข้ายังไง
อื ม อืม
เล็กด้วย match ด้วย มีอาหารผิวเต็มพิกัดด้วย และก็เป็นสัญญาณของเขาด้วย
ค่ะ อืมพอดีคุณหมออธิบายมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะฟังแล้วตามไม่ทัน <chuckles> มีศัพท์แพทย์เยอะก็คือ พูดง่ายๆคือแต่ก่อนนี้ก็จะมีเรื่องของการแต่ก่อนปัจจุบันก็มีอยู่ก็คือเรื่องการฉีดสเต็มเซลล์ฉีดตัว growth factor เนี่ยมีแน่เขามีระบุเลยว่าเขาฉีด growth factor เพื่อนั้นนี้ซึ่งอันนั้นก็คือสิ่งที่คุณหมอได้อธิบายไปนั่นเองแล้วก็ที่คุณหมอพูดว่าExosome เนี่ย อันนี้ขออนุญาตอธิบาย เหมือนกับไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหมคุณหมอเหมือนเป็นภาชนะ
ถูกต้อง
ที่คือเหมือน Exosome คือเหมือนภาชนะที่บรรจุสิ่งดีงามเอาไว้ทั้งหมด แล้วภาชนะนี้มันสามารถเข้าไปในเซลล์หรือว่าเหมือนกับลำเลียงยานพาหนะเนี่ยมันเข้าไปในเซลล์ได้โดยตรงไม่ต้องไปแบบใช้วิธีแบบแปลงร่างหรือว่าอาจจะยิงใหญ่เกินไปรถบรรทุกใหญ่เกินไปเข้าไม่ได้ทางถนนมันแคบก็คือขนาดเนี่ยเท่ากับทางที่จะเข้าเซลล์ได้เลย
แล้วก็ภาชนะชนิดของภาชนะของเขา มันเหมาะสมกับเซลล์ เซลล์ชอบ
เซลล์ชอบก็คือเรียกว่าเปิดประตูให้เลย
ใช
เพราะบางทีอาจจะมีประตูกั้นอยู่อันนี้ไม่ให้เข้าหน้าตาแบบนี้ไม่ให้เข้าไม่คุ้น
่ เข้าน้อย
เข้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนี้อุ๊ยเข้ามาได้เลยเปิดประตูแล้วก็ flow เข้ามาเลยอันนี้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่
มันก็เลยทำให้ ตัวนี้ได้ผลดีกว่าตัวอื่นเหมือนกับเข้มข้นไหมคุณหมอเหมือนถูกสกัดมาอย่างเข้มข้นแล้ว
มันมากกว่า เกล็ดเลือดปั่น 1,000 เท่า คิดดูสิคะ
เกล็ดเลือดปั่นนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ <chuckles> หลายๆคนถ้าตามในวงการความงามหรือว่าเรื่องของการซ่อมแซมข้อต่อเลยต่างๆก็จะมีการใช้นะคะ PRP ใช่ไหมคะคือการปั่นเอาเลือดขึ้นมาอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันเหมือนกันแต่นี้ดีกว่า
ใช่เพราะว่าคำพูดตลาดนิดนึงใช้คำว่า
ค่ะ
Exosome ดีกว่าสเต็มเซลล์
อืมเขาใช้คำนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะว่า ใช่เพราะว่าสเต็มเซลล์คือเรากินส้มอ่ะเราอยากได้วิตามินแต่เราไม่รู้ทำยังไงก็กินส้มละกัน
อืมอื ม อื มๆๆๆ
แต่นี่คือมันเอาสิ่งที่สเต็มเซลล์สร้างเพราะว่าจริงๆเราต้องการสิ่งนี้จากสเต็มเซลล์เราเนี่ยไม่ต้องการตัวสเต็มเซลล์หรอกแต่ต้องการสิ่งที่สเต็มเซลล์ผลิตเพราะว่าอะไรมันมีคุณภาพแต่มันมีความจำกัดไหมคะ1สเต็มเซลล์จะได้
ค่ะ ค่ะ
Exosome เท่าไหร่ไม่รู้
อืมๆ
เราก็คาดเดาว่าฉันหา exo มาได้ฉันไปเอาแม่มาละกันแต่คราวนี้เราไม่ได้สนใจแม่เราสนใจ
อืม ค่ะ
Exosome ฉะนั้นแปลว่าทำไมมันดีกับสเต็มเซลล์เพราะเราอยากได้
อืม
Exosome เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเหมือนไอ้ตัว
อืม
Exosome มันผลิตมาจากสเต็มเซลล์ที่เราเพาะใน เขาเรียกว่าอะไรถาดเพาะเลี้ยงและเราอ่ะก็สกัดฉันต้องการ
ค่ะ
exo 10,000 ก็เอามา exo 10,000 เลยเข้าใจไหมคะ
อืม
แต่ถ้าสเต็มเซลล์เราไม่ต้องการเพราะว่าฉันไม่ต้องการสเต็มเซลล์ฉันต้องการสิ่งที่สเต็มเซลล์สร้างแล้วไปเปลี่ยนแปลงเซลล์ผิวฉัน
อื ม อืมแบบนี้นี่เองก็เลยถึงทำให้ ตัวนี้ถึงได้เป็นตัวที่ อัปเดตล่าสุดถูกพัฒนาล่าสุดแล้วก็ตอนนี้กำลังฮอตมาก
Exo นอกจากจะเป็นตัวที่ผลิตมาจากสเต็มเซลล์แล้ว Exo ยังเป็นนวัตกรรมที่นักวิทยาศาสตร์หรือทางการแพทย์คิดว่าฉันอาจจะใส่บางสิ่งเข้าไปใน Exosome เพิ่ม
ๆค่ะ อื
add on
มอืม
เป็นกิมมิคเช่น
ยา ยาเยออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่านอกจากมันจะมี growth factor แล้วมันยังเป็นตัวที่ส่งผ่านเข้าเซลล์ง่าย
อืม
ฉะนั้นต่อไปนี้ Exo จะอยู่ในรูปของทาอยู่ในรูปของการรักษามะเร็งอยู่ในรูปของการยาฉีดอยู่ในรูปของการฉีด
อืม อืม
drip เข้าไปเพื่อที่ทำให้เกิด anti aging
อืม
Exo คือภาชนะที่สเต็มเซลล์ได้คิดมาแล้วและเราไปลอกเลียนสเต็มเซลล์มา
อืม อืม
และในตัว Exosome ของสเต็มเซลล์มันก็มีอาหารมาอยู่แล้วแต่เรา add on ยาได้ค่ะ add on PDN
ได้อีกเพื่อรักษา
ใช่ PDRN ที่มันแต่ก่อนมันจะมีบางยี่ห้อที่เป็นสารสกัดจากปลาแซลมอนมันมี Exosome บางยี่ห้อที่ add on ในตัว
อืมๆค่ะ
PDRN นี้เข้าไปหรือสารสกัดจากปลาแซลมอนเพื่อ
อืม
เพิ่มความกระจ่างใสเพิ่มความแบบ
อืม
คือแต่ก่อน Exo เนี่ยมันของสเต็มเซลล์ใช่ไหมแต่เราเอา extract จากอย่างอื่นมาเพื่อที่ให้มันสุดๆไป อาจจะใส่สารสกัดที่มันช่วยเรื่องความขาว
อืม ค่ะอืมทำมาด้วยอย่างงี้
ใช่ค่ะ
นึกออกเลยค่ะคุณหมอก็เลยอ๋อนี่คือล่าสุดจริงๆสามารถทำได้
และจุดหนึ่งที่มันสำคัญมากด้วยความว่า characteristic มันไม่เหมือนสารสกัดทั่วไปคือมันมีการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร signal ใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
มันเหมือนกับการไปบอกให้เซลล์ต่างๆ มีการเรียงเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ไปกระตุ้นการสร้าง immunity เขาเชื่อทฤษฎีอย่างที่ว่าอย่างเช่นเซลล์มะเร็งคุณหมอสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนสูบบุหรี่ ไม่เป็นมะเร็ง แต่เมียกับลูกเป็นมะเร็งเพราะเขาเชื่อว่าหนึ่งอาจจะเป็นด้วยยีนของแต่ละคนข้อ2ก็คือ
อืม เป็น ค่ะ
จริงๆเซลล์มะเร็งอ่ะมันมีผลิตในร่างกายเราทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าภูมิของเราอ่ะในการกำจัดเซลล์มะเร็ง
ไม่เท่ากันอืม
ไม่เท่ากัน ฉะนั้นเนี่ย เลยกลายเป็นว่าไอตัว exosome เนี่ยมันไป stimulate ให้มี immune ในการ ขจัด CA cell หรือเซลล์มะเร็งได้เยอะขึ้น
อืม
ฉะนั้นเราอาจจะมีการที่มีเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลดลงก็ได้ในคนที่
อืม
immune ต่ำในการที่จะฆ่าเชื้อมะเร็ง
อืมพูดง่ายๆคือมันผลของมันเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เกิดความงามคือมันเลยทำให้มันทำให้เกิดความแบบ ภูมิต้านทานในร่างกายก็เหมือนสูงขึ้นด้วยเราอาจจะได้ป้องกันมะเร็งเราอาจจะไปฉีดผิวจะได้ป้องกันมะเร็งเพิ่มอย่างงี้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะก็จะอยู่ในรูปแบบ root ต่างๆ เพราะตอนนี้ exo ในรูปของผิวเนี่ยก็มีเรื่องผม
<chuckles> อืม อืมผมอืม
ซึ่งได้ผลเยอะมากคุณหมอไม่น่าเชื่อว่ามันไม่เคยมี extract การฉีดผมตัวไหนอะ ได้ผลขนาดนี้เหมือน exosome คือใช้
อืม
alone จริงๆ
ค่ะ
มันแบบขึ้นเลยค่ะคุณหมอแล้วก็ไม่ต้องแบบ ใช้บ่อยด้วยเดือนละครั้ง6ครั้งผมก็ขึ้นมา 20-30%
อืมสำหรับปัญหาเรื่องผมบางศีรษะล้านโอ้โอ้ได้ไปถึงขั้นนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ โอ้อันนี้
โอ้โฮ
dramatic มากคือไอ้ตัวเรื่องหน้าใสอะตัวเองยังเฉยๆนะเพราะว่า
ค่ะ
บางทีอะ ด้วยความว่ามันเป็น stem cell มันไม่ได้
ค่ะ
add on ไอ้พวก
ค่ะ
whitening ลงไปบางทีเราพูดจริงว่าตัวมันเองมันอาจจะช่วยเรื่องผิวแต่มันเองไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกอย่างเพราะมันไม่ได้สารสกัดที่ไปลดความขาวลดความดำดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ผมเนี่ย alone ล้วนๆเลยค่ะมันอาจจะต่างกับหน้านิดหน่อยผมเนี่ยมันจะใช้ Exosome Extract มามากกว่านะประมาณสัก2เท่า
อืมต้องใช้เยอะกว่านั้นนั่นเองนะคะ
ก็คือมันเป็นสูตรเขาค่ะ คือมันมีความเข้มข้นกว่าเท่านั้นแต่ว่าจำนวนที่ใช้อะเท่าๆเดิมเพียงแต่ว่าความเข้มข้นจะเยอะกว่าหน้า
อืม อืม ค่ะ
สูตรหน้า
ค่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนวิธีการค่ะคุณหมอคะวิธีการฉีดวิธีการอะไรอันนี้โอ้โฮนี่เป็นตัวอย่างของผมใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โฮนี่เห็นชัดเหมือนกันนะคะคุณหมออ๋อ
โอ๊ยนี่แบบว่าไม่ได้จกตาค่ะเรื่องจริง
อ๋อนี่ไงฉีด1เดือนละ1ครั้งอือ่
ใช
3ครั้งก็คือฉีด3เดือน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนั้นอานี่ก็คือผลของ3เดือนอ๋อ
Exo มันดีกว่าอันอื่นนะคะ Exo มันฉีดได้สังเกตว่ามันไม่ค่อยถี่
อ๋อ
เดือนละครั้งนี่ก็ถือว่า proper ของเขาแล้วเหมาะสมแล้วไม่ต้องถี่
ทั้งผมและหน้าเลยใช่ไหมคะคุณหมอเดือนละ1 ครั้ง
ใช่ค่ะในขณะที่ตัวอื่นสังเกตไหมคะสัก2 week 3 week อยู่ได้ 4-5เดือนแต่เนี่ยด้วยความว่าอย่างที่บอกค่ะมันไป
อืม
signal
อื
signal ให้เซลล์มันไปสร้างกระบวนการใหม่
ม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยความนานของมันไม่ได้เกิดจากมันเป็นแค่อาหารผิว
ไม่ใช่อยู่นานแต่
ใช่ แต่มันไปจากกระบวนการผิวเรา
ค่ะ
เซลล์ผิวที่โง่ๆของเราจริงๆ คือปัญหาหลักของคือเซลล์ผิวมันอ้องอ่ะ
ค่ะ มันอ่อนล้าหมดแรงไม่ทำงานไม่ค่ะไม่ทำงานแล้วอา
มันแก่มันเสื่อมแต่พอไปจัดเนี่ยทุกอย่างมันก็เร็ว แล้วมันไม่ต้องถี่แล้วมันก็อยู่ได้นาน
ค่ะ ค่ะคือเซลล์ตัวนี้ที่คุณหมออธิบายก็คือเหมือนเขาเข้าไปส่งสัญญาณไปทำคำสั่งโปรแกรมให้เซลล์อื่นๆที่อ่อนล้าอ่อนแรงขี้เกียจต่างๆเนี่ยได้ลุกขึ้นมาทำงานด้วยคำสั่งเดียวกันทั้งหมด อา
ใช่ค่ะ ชะลอวัยคือไปกลับเป็น young cell
อื
ไป young cell กระบวนการอะไรกันที่มันทำแล้วหลุดทำแล้วแบบเหมือนโรงงานมันอ้อง
ม ค่ะ
มันแย่มันแก่มันชราก็ไปแก้หมดเลย นอกจากจะแก้ที่เหมือนเราไปสร้างบ้านใหม่แล้ว เรากลับไปเอาไอ้ที่อีกคนงานข้างในเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ถึงเปลี่ยนใหม่แล้วอะการกระบวนการ
อืม
process ในการทำงาน อ้องๆงงๆ
ค่ะ
ไปเรียงใหม่หมด แล้วคิดดูคุณหมอมันไปแก้ที่สาเหตุโดยตรงอะแล้วมันจะไม่ได้ผลได้ยังไง
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้วิธีการก็คือฉีด1เดือนต่อครั้งทั้งผมแล้วก็ทั้งหน้า
ค่ะ
ค่ะฉีดเยอะไหมคะคุณหมอแบบเจ็บมากไหมตอนฉีดฉีดลึกไหมฉีดยังไงคะคุณหมอ
ก็แปะยาชาแล้วก็ฉีด หรือไม่บางทีถ้าหน้าหรือว่าที่จริงๆมันได้สองเทรนด์คุณหมอใช้เครื่องมือกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
Needle RF ทำให้เกิดรอยถลอกนิดๆแล้วลาดก็ได้
โอ้
หรือไม่ก็คืออาจจะฉีดเข้าไปในผิวเหมือนกันฉีดผิวที่มันเป็นดอทๆเป็นตัวเล็กๆก็ได้
ค่ะ
ได้ทั้งสองแบบ หรือเอาจริงคุณหมอ ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ทาเลยก็ยังได้ แต่ถามว่า
โอ้
ฉีดเข้าแล้วไม่ให้มันล้นออกมาให้มันเลอะออกมามันก็จะคุ้มกว่า
อืมมันเดี๋ยวมันระเหยหายหมดนะคุณหมอนะ
ค่ะ บางทีไหลมาข้างๆนี้ก็สู้ใช่ค่ะประมาณนั้น
ฉีดเข้าไป เสียดาย ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือฉีดเข้าไปที่ผิวเลย
ค่ะ
สนใจอันที่คุณหมอพูดที่เป็นตัวที่ว่าทำให้เกิดแผลที่ผิวเป็น needle นั่นคืออะไรเหรอคะคุณหมอคะ
คือจริงๆแล้วเขาเหมือนสองเด้งนะคุณหมอ เวลาที่เราทำให้เกิด เป็นเข็มเล็กๆที่คุณหมอเคยเห็นไหมคะ ที่ว่ามันเป็นเข็มเล็กๆแล้วปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุไปเพื่อทำให้ผิวมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่
ค่ะ
เวลาที่เกิด mini trauma และเรามีพวกอาหารผิวพวกติ๊กเกอร์ผิวอะ
ค่ะ
มันดีกว่าการที่เราทำ alone
อา
ฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนสองเด้งในขณะที่เครื่องมือเลสเอาจริงๆเนี่ยเราต้องแยกนิดหนึ่งว่าเครื่องมือเลเซอร์ทำได้อย่างเดียวคือ stimulating การสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
กับทำให้อิลาสตินมันหดตัว
ค่ะ
ความร้อนแหละมันใช่แน่ๆ
อืม
แต่ว่า exosome นอกจากจะไป stimulating การสร้างเซลล์ผิวแล้ว มันยังเป็น อาหารผิวได้ แต่ถามว่าการกระตุ้นด้วยความร้อนก็ดี
ค่ะ ค่ะ
exosome ก็ดีสองอย่าง combine กัน
ค่ะ
แต่ว่าการกระตุ้นด้วยความร้อนมันไม่มีอาหารผิว มันไม่มีการสัญญาณ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นในขณะที่เรามีการกระตุ้นเนี่ยแล้วเราให้ตัวนี้มันเข้าไปอ่ะมันเหมือนคุณหมอไปจัดระบบใหม่ตุ้มเดียว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตอนที่มีการสร้างเซลล์ผิว ถ้าเราทำเลเซอร์ alone มันมักจะขาดอาหารผิว
ค่ะ
ฉะนั้นแต่พอที่เรามีการสร้างผิวเราให้อาหารผิวเต็มๆ แล้วมีการ trigger มันด้วย โอ้โห
ค่ะ
มันก็กลายเป็นว่า สร้างบ้านแบบบูรณาการใหญ่
ค่ะ
booster มันเหมือนกับการที่เราทำให้มันแบบจาก 1 เท่ากลายเป็น 30 เท่า
อื
แนะนำว่าทำพร้อมกันดีกว่า
ม
เพราะว่าตอนที่มีการสร้างเซลล์ผิวด้วยเลเซอร์มันต้องการอาหารเสมอแหละ
อ
และในขณะที่เราไปกระตุ้นเซลล์ผิวเนี่ย
ื ม
ถ้าเราไปปรับให้อีตัวที่มันทำงานอ่ะเป็น young labor คือเป็นคนงานเด็กอ่ะ
ค่ะ
มันย่อมดีกว่าคนงานแก่อ้าว
ค่ะ
you ไปสร้างเซลล์ผิวสิ เป็นคนงานวัย
ค่ะ
40 กับคนงานวัย 30 อันไหนมันเจ๋งกว่ากันคะใช่
อืม <chuckles> ก็เลยต้องใช้คู่กันนั่นเองค่ะคุณหมอคะแล้วตกลงเนี่ยเหมาะกับคนที่มีปัญหาแบบไหนยังไงวัยยังไงบ้างคะสำหรับตัว
จะบอกว่า
Exo เนี่ย
สเต็มเซลล์ไม่ได้หมายถึงเรื่องสวยอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เอาไปรักษาผื่นแพ้
อ๋อ
ผื่นแพ้สะเก็ดเงิน ผื่นแพ้สัมผัสที่คอ ผดผื่น หรือรอยโรคที่เป็นเกี่ยวกับความเสื่อม
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมแบบตาม aging เช่น ฝ้ากระนะคะหรือว่าผิวที่หย่อนคล้อย
ค่ะ
ความเสื่อมเนื่องจากภูมิแพ้ในเด็ก ภูมิแพ้ที่คอ หรือว่า contact dermatitis อะ
อืม
มันช่วยหมด ฉะนั้นเนี่ยแปลว่ามันรักษาโรคได้ สิวเสวก็ได้ค่ะ เพราะมันเกิดจากความเสื่อม
อื
ผิวแห้งผิวมัน
มโอ้โฮ
ผิว seb derm ต่อมไขมันอักเสบ
ค่ะ
ผิวแพ้ง่ายในโลกของโรค disease จริงๆอ่ะ มันเลยช่วยหมดถามว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มันมีปัญหาค่ะ
มีปัญหาผิวไม่ว่าเรื่องใดๆอันนี้คือเหมือนเป็นรักษาโรคผิวหนังเลยนะคุณหมอโอ้โฮ
ใช่ เขาเอาไปรักษาโรคผิวหนังด้วยค่ะ
โอ้โฮนี่ว่าครบทุกอย่างทุกวัยทุกปัญหานั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาโรคผิวหนังเลยอันนี้ก็คือปัญหาผิวแบบเรื่องความงามก็คือ เรียกอะไรนะคะแก่มีริ้วรอยอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อยากได้ผิว glass skin นะเห็นไหมคะ
อา
ที่เกาหลีเขาหน้า glow เยอะมาก หน้าแบบ
ค่ะ
skin เหมือนก้นเด็กอะ
นค่ะอืม
นั่นแหละคือการใช้ Exosome
อิ่มฟูหน้าไม่เหนื่อย
อิ่มฟูหน้ามัน อิ่มฟูเนี่ยบางอย่างก็ตอบโจทย์ เช่นพวก booster บางตัวสมัยก่อนนะคะเช่นว่าสารสกัดจากปลาแซลมอนหรือว่าอะไร
ค่ะ
แต่พวกนั้นก็คือมันเป็นการฟูแบบเติมน้ำเข้าไปเติมไฮยาเข้าไปหลอกๆ
อื มๆๆค่ะ
พอมันหมดก็จบกัน แต่นี่คือเวลาที่มันดีอ่ะ มันดีจากเซลล์ผิวเราจริงๆ
อื มนั่นเองนะคะซึ่งก็โอ้โฮเรียกว่าได้ความรู้มากมาย หลายด้านมากเพราะว่าคุณหมอก็จะยกตัวอย่างตัวนู้นตัวนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบด้วยเลยทำให้อ๋อตัวนั้นก็คืออ๋อแบบนี้นี่เองตัวนี้ก็คือแบบนี้นี่เองแต่ตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อ มันถึงดังมากจริงๆตัวนี้เป็น trend ที่แบบแม้กระทั่งวงการแพทย์อาจารย์เห็นก็มามีการถกแล้วก็พูดกันเรื่องนี้มากเลยเรื่องงานวิจัยของตัว
ค่ะ ค่ะ
Exosome เนี่ยนะคะเพราะรู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็
ค่ะ
ปัญหาเรื่องของเขาเรียกอะไรมัน disease อะเป็นโรคด้วยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของค่วามงามอย่างเดียวคนที่มีปัญหาผิวบางคนก็ทุกข์ทรมานจากการรักษามันใช้แต่สเตียรอยด์ตลอดเลยคุณหมออย่างเงี้ยมันไม่หายผิวก็ไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้อาจจะช่วย
ค่ะ ใช
แก้ปัญหาตรงนี้ได้สำหรับใครที่มีปัญหาโรคผิวหนังด้วยนะคะยังไงก็ลองหาข้อมูลดูค่ะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไป search ข้อมูลดูได้ใน Google ในหลายๆทางดูหรือว่าถ้าสงสัยอยากจะ ดูข้อมูลจากทางคุณหมอก็สามารถไปดูได้ที่
แต่อยาก ตอนนี้อยากให้คุณหมอระวังนิดนึง
ค่ะ
ตอนนี้มันมี
อ๋อ
Exo ปลอมกับ Exo ไม่ได้อย.คือเอาต้องบอกจริงๆว่า
โอ้
Exosome คุณหมอจะเห็นว่า สมมุติว่าคุณหมอมาตั้ง Product อย่างเนี้ย คุณหมอรู้ไหมว่าตัวไหนเป็นคือ Exosome ใช่
ค่ะ ก็จริงเนาะไม่รู้คำไหนมากนี่เพิ่งได้มารู้จักเพราะคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ
ไม่มีใครรู้ หนึ่งก็คือแม้แต่บริษัทที่ถูกต้องนะคะ แล้วเขาบอกว่ามันคือ Exo จริงหรือเปล่าเราไม่มีทางรู้
อา
ฉีดแล้วหน้าใสอ้าวหน้าใสเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ใช่ Exosome ก็ได้มันอาจจะเป็นแบบสารสกัดจาก
อืม
something
ค่ะ
ซึ่ง Exo จริงๆ ลึกกว่านั้นบางทีเรามองไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไง คือมันควรจะเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ผิว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี้ยหนึ่งคือ Exo แต่ละยี่ห้อก็มีคุณภาพที่ต่างกันเหมือนโบท็อกคุณหมอ
ค่ะๆ
ข้อที่1แล้วข้อ2ก็คือแม้แต่ยี่ห้อเดียวกันที่มันเป็นตัวที่ worldwide อย่างหมอใช้เนี่ยจะเป็นตัวที่เขาผลิตมาสำหรับ Exosome เป็นบริษัทที่ผลิต Exo เฉพาะ ซึ่งได้ลิขสิทธิ์
อืม
ที่อเมริกาว่าตัวเนี้ยถูกยอมรับว่าเป็น Exo จริง
อ๋อ
ก็ยังมีของก๊อป
เข้าใจแล้ว
แล้วก็ต่อให้เป็นของจริง แต่ว่าเอามาจากต่างประเทศไม่ใช่มาจาก distributor การส่งเข้ามาในประเทศ ถ้ามันไม่อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมที่มันอยู่ในความเย็นมันเสียค่ะคุณหมอ
อืม อื
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยอยากให้รู้ว่า
ม
Exo ที่แท้จริงมันคือ ยี่ห้อก็ควรจะได้อย.ก็ควรจะได้คือต้องเป็นเกรดไม่ใช่ของหิ้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเกรดที่มันอยู่ในอุณหภูมิพอเหมาะแล้วก็ ต้องเป็นของที่มันเอาจริงอะ Exo ถูกมากก็จะเป็น Exo 1ของปลอมหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ของไม่ได้อย.หรือเปล่าไม่รู้ แล้วไอ้ต่อให้มันได้เกรดดี
ค่ะ
Exo นั้นมัน effective จริงไหมแล้วก็จะไปแข่งกันเรื่องราคาไม่พอยังแข่งกันเรื่องกี่ล้านเซลล์
อืม
เอาจริงๆอะต่อให้มี 10 100 20 ล้านเซลล์แต่ถ้าก็เป็น Exosome ที่ไม่มีคุณภาพมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ
อืม อืม
มันไม่ควรแข่งที่จำนวนที่อะไรแต่มันควรแข่งที่คุณภาพของ Exo ที่แท้จริง ว่ามันทำงานให้เซลล์ได้แค่ไหน
อืม อืม
บริษัทก็ควรจะน่าเชื่อถือมี paper research แล้วว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งนั้นก็ต้องเป็นของจริงด้วย
อืม
และก็ไม่ใช่ของจริงที่หิ้วมาด้วย เพราะว่า
อื ม
temp ที่มันเปลี่ยนแปลงมันทำให้ Exo มันเสื่อม
ก็คือ การขนส่งที่ได้มาตรฐานถึงจะสามารถคงสภาพแล้วก็คุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ได้
แนะนำให้ซื้อในที่มี
ก็คือ
distributor ในเมืองไทยแม้ว่ายาก็ตามค่ะ
ยาก็ตามเนาะเพราะว่า ถ้าขึ้นรถที่มันอุณหภูมิไม่เป๊ะกับเขามันก็ทำให้เขาเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหิ้วมายิ่งหายห่วงเลยอุณหภูมิเจอบ้านเราลงเครื่องบินหรืออะไรมาจบ
ใช่ค่ะ
แน่ๆนะคะยังไงก็ ใครฟังข้อมูลในรายการแล้วยังสงสัยนะคะ สามารถไปถามคุณหมอได้นะคะ ที่นฤชลคลินิกค่ะ จะเป็นทางโซเชียลมีเดียหรือว่าทางขึ้นโทรศัพท์ไปปรึกษาคุณหมอโดยตรงก็ได้ว่าฟังคุณหมอแล้วว่าอุ๊ยงงจังเลยค่ะคุณหมออยากฟังให้คุณหมออธิบายให้เข้าใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆที่สละเวลามาให้ความรู้เรียกว่าอัปเดตเทรนด์สุดๆเลยค่ะเพิ่งได้รู้จักเจ้าตัวนี้จากคุณหมอนี่เองนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังสามารถติดตามย้อนหลังได้รับชมสดๆก็ยังได้นะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง True ID ทาง Facebook ค่ะ ทาง IG ทาง YouTube Channel นะคะ TNN2 True Vision 784 ค่ะ วันนี้นะคะ จุ๊บจิ้มและคุณหมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ